ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวหรือว่าผิดพลาดมากี่ครั้ง ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าวันหนึ่งคุณอยากจะทำมันให้ได้ หนูเชื่อว่าทุกคนมันจะสามารถทำตัวเองหรือว่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้ จุดเริ่มต้นที่รู้จักสนุกเกอร์เพราะว่าคุณแม่ทำงานอยู่ที่โต๊ะสนุกเกอร์ที่สระบุรีหลังจากเลิกเรียนเนี่ยหนูก็ได้ไปรอคุณแม่เลิกงาน ก็เลยได้มีโอกาสได้ลองเล่น จุดเปลี่ยนอยู่ตรงที่หนูสอบเพื่อที่จะเข้าโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดสระบุรีแต่ว่าดันสอบไม่ติดลองมาเล่นสนุกเกอร์แบบเต็มเวลาถ้าไม่ได้ปีหน้าค่อยกลับมาเรียนใหม่ ระหว่างที่หยุดเรียนนะคะเราก็ฝึกซ้อมเต็มตัวมากขึ้น มีเวลาให้กับสนุกเกอร์มากขึ้น เราได้เดินสายแข่งขันเป็นรายการของสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว ก็มีเพื่อนที่เป็นใบพัดศรีราชาค่ะ เขาติดอยู่แล้ว แล้วก็มีเราที่เหมือนอายุไล่ๆกันก็คือเขาเอาไปด้วยกัน แล้วตอนนั้นมันมีรายการเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของผู้หญิงอะเราได้รองแชมป์ จริงๆ คือเรายินดีทั้งคู่ค่ะ ขอขอแค่เราได้เข้าชิงด้วยกัน เราก็มาในถึงจุดสูงสุดในรายการของรายการนั้นแล้ว ต้องบอกว่าการแข่งขันนะคะ เวลาเราแข่งขันเราเต็มที่กันมากๆ ด้วยความเป็นนักกีฬา เราแพ้เขาชนะหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ว่าวันนั้นใครทำออกมาได้ดีกว่ากัน แมตช์ที่ปลดล็อกของตัวเองเป็นแมตช์ที่ชนะใบพัดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป็นแมตช์ที่ คว้าแชมป์เยาวชนโลกได้ เอาจริงๆ ตอนได้แชมป์โลกยังยังไม่ได้รู้สึกดีใจ เพราะว่าในความรู้สึกมันก็คือรายการหนึ่ง อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ คนไทยทุกคนนะคะ มาช่วยกันเชียร์นักสนุกเกอร์นะคะ เราเชื่อว่าเราจะสามารถคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยได้ค่ะ